ครับ AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มาพูดเรื่อง โซลาร์เซลล์แต่อย่างใด แต่จะพามาตัดขวดแก้วนะครับ ตัดขวดน้ำขวดแก้ว ขวดเบียร์ เพื่อจะทำเป็นแก้วน้ำนะครับ ทีนี้ ในการ ตัดขวดเนี่ย หัวใจสำคัญของมัน อันนี้คือหัวตัดที่เราจะใช้นะครับ เป็นหัวตัดแบบคาร์ไบด์ นะครับไม่ใช่หัวเพชรนะ อันนี้เป็นหัวคาร์ไบด์ หัวใจสำคัญของการตัดขวดแบบกลมก่อน แบบกลมเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับแท่นตัดนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะออกแบบแท่นตัดนะครับ ที่สำคัญก็คือมันก็จะมีตัวชน ท้ายขวด และฝั่ง หัวขวดนะครับ ต้องมีตัวชนนะ เพราะถ้าไม่มีตัวชน เวลาเราหมุนขวดเนี่ย มันอาจจะขยับได้ นะครับ ขยับทำให้รอยกรีด เวลาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเนี่ยมันไม่บรรจบกันเป๊ะ มันเหลื่อมกันนิดเดียวแค่ครึ่งมิลหรือมิลเดียว มันจะทำให้การถอดเนี่ย มันยุ่งยากนะครับ และก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ล็อกกับหัวใบมีด ตรงนี้ก็จะต้องให้ความสำคัญทำให้มันแน่นให้มันฟิต เวลากรีดไปมันจะไม่ได้ขยับ นะครับ เราสามารถทำที่ ล็อก ตามระยะความยาวของขวดที่เราต้องการได้นะครับ สามารถตัดขวดสั้นขวดยาวได้หลายชนิดแล้วก็ค่อยๆปรับเอา ปรับตัวชนตัวอะไร ถ้าเป็นขวดสั้นก็จะใช้ตัวนี้ นะครับขวดสั้น ขวดสั้นๆก็ใช้ตัวล็อก เข้าไปนี้ นะครับแล้วก็ยึดให้มันชน แล้วแต่จะออกแบบ แต่หัวใจสำคัญมันก็อย่างที่บอกนะครับชนท้ายชนหัว นะครับ ก็จะหมุนในลักษณะนี้ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับก็คือการล็อกหัวองศาในการตัด มันมีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะ บางคนแบบซื้อมาแล้ว ตัดไม่เป็นก็ไปบอกของเขาไม่ดีให้1ดาว คือของมันใช้ได้แต่บางที การทำพวกนี้มันจะต้องอาศัยทักษะนิดนึง ในเรื่องของเชิงช่างนิดนึง คือก่อนที่ผมจะตัดได้มันก็เสียไปเยอะเหมือนกันแหละ ทีนี้จุดตัดแต่ละจุดเนี่ยจุดตัดแต่ละจุด ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการพอเรากรีดเสร็จ เราจะถอดออกจากกันมี2วิธีแล้วกัน วิธีที่1ก็คือใช้การเคาะ นะครับวิธีที่2ใช้น้ำร้อนน้ำเย็นสลับกัน ผมจะมาพูดถึงวิธีที่1เพราะการเคาะเนี่ยมันเร็วกว่าว่างั้นเถอะ แต่เราก็จะต้องมาคำนวณถึงจุดตัด เราตัดตำแหน่งไหน สมมุติว่าเราตัด ปลายขวดเลย พอเราเคาะเนี่ยสมมุติผมใช้ตัวนี้เคาะ สอดตัวนี้เข้าไปด้านใน ไอ้ลูกตุ้มตรงนี้ใช้ในการเคาะนะ จุดตัดเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราสอดเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่ามันเคาะไม่ถึงนะ มันติดคอขวดว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นจุดตัด กับจุดเคาะเนี่ยมันควรจะถึงกันเนี่ยมันควรจะลึกลงมานะครับ ลึกลงมานี่เลย มันก็จะได้แก้วที่สั้นหน่อย นะครับ เพราะนั้นผมตัดตรงนี้ ตัดเหนือตรงนี้มันค่อนข้างสูงนะ ไอ้ตัวนี้มันจะเคาะไม่ได้ เราก็ต้องไปทำที่เคาะครับไปทำที่ที่จะมาเคาะตรงนี้ได้คือเคาะจากด้านในนะ ส่วนตัวผมใช้ประแจแบบเนี้ย เนี่ยสอดเข้าไป เงี้ย นะครับ เห็นไหมมันจะเคาะได้ตัวนี้มันจะเคาะได้ มันจะสามารถเคาะได้ นี่คือการถอด ส่วนจะตัดตำแหน่งไหนเรื่องของการใช้น้ำร้อนน้ำเย็นมันทำได้ทุกจุดอยู่แล้ว แต่มันก็มีโอกาสแตกร้าว ถ้าเรามียางหนังยางอะไรรัด ราดน้ำร้อนให้ตรงเฉพาะจุดที่แผลมันได้จะดี มันจะไม่ร้าวไปถึงจุดอื่น มาลองตัดให้ดูกันเลยคลิปนี้มันเดี๋ยวมันยาวมากนะครับ บางคนก็ ถ้าแท่นตัดดีๆเวลาหมุนเนี่ย มันจะไม่กินสติกเกอร์ตัวนี้นะบางทีอยากเก็บไว้มันกันนะสติกเกอร์ ใสๆโลโก้ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ลอกออกได้ เอาแบบมีฝั่งนี้ พอดีเวลาหมุนปุ๊บมันจะไปขูดนะ มันจะไปขูดตัวนี้ออก อยากหาอะไรมาลองก็ได้กระดาษมาลองก็ได้ ถ้าอยากเอาสติกเกอร์เก็บไว้นะ กระดาษก็ เนี่ยผมอยากเอาสติกเกอร์เก็บไว้ นี่นะ ใส่ขวดลงไปประมาณนี้ ทีนี้มาตัดกันให้ดูนะเดี๋ยวคลิปยาว ผมเอาจุด นี่เลยที่เคยตัดนะครับความยาวประมาณ17 เซนนะ ครับ ก็องศาในการ คือให้หัวคาไบเนี่ย มันชนกับชิ้นงาน ล็อกหัวคาไบให้ดีไม่ให้ขยับนะครับแต่ให้สปริงมันเด้งนิดนึงนะให้สปริงมันเด้งแบบนี้นะอย่าล็อกน็อตตัวนี้ให้มันตายเลย นะครับให้มันมีสามารถให้ตัวได้นิดนึง หาองศาในการตัดแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเวลาตัด เราต้องฟังเสียงด้วยนะว่ามันกินไหม นะครับ ฟังเสียงด้วย ถ้ามันไม่กินมันเป็นลื่นๆเนี่ย แปลว่ามันไม่เข้านะไม่ได้และการตัดแนะนำให้ตัดรอบเดียวให้บรรจบกันเลยระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้าย ทีนี้ไอ้หัวแบบนี้มันเป็นหัวลักษณะหยอดน้ำมัน เราหมุนออก หยอดน้ำมันจักรเข้าไปในตรงนี้ 2-3 หยดว่าไปนะอันนี้ผมหยอดไว้ละ หยดน้ำมันไว้ละ หยอดกับหยด หยดเข้าไป อ่ะมาตัดกันเลยฟังเสียงนะครับฟังเสียง จุดเริ่มต้นนะตรงนี้นะ อาจจะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับ ให้หัว คาร์ไบตรงนี้นะชนกับชิ้นงาน ฟังเสียงครับ นะครับ เสียงแบบนี้นะ จุดสุดท้ายแล้ว ซ้ำนิดหน่อย จริงๆอยากให้แค่รอบเดียวนะ แต่ช่วงแรกมันไม่เข้าผมต้องซ้ำนิดหน่อย เอาละ ถือว่า เส้นบรรจบกันนะครับบรรจบกันสม่ำเสมอกันดี นะครับทีนี้จะใช้ตัวนี้เคาะไม่ได้มันไม่ถึงที่ผมบอก การกรีดเมื่อกี้ค่อนข้างไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ครับมาเคาะ ชิ้นงานส่วนที่เราจะเอาเนี่ยก็คือฝั่งนี้ พยายามอย่าเคาะเลยเส้นเข้าไป ค่อยๆเคาะนะครับ แล้วก็สังเกตเส้นที่รอยตัดมันจะวิ่ง นะครับมันจะวิ่งอย่าใจร้อนครับค่อยๆทำไป ใจเย็นครับ มันค่อยๆวิ่งไปทีละหน่อยนะนี่มันจะเคาะถึงจุดเลย ถ้าเราใจร้อนเนี่ยมันอาจจะร้าว ทำให้ชิ้นงานเรา เสียไปเลยก็ได้ เคาะแล้วเสียงมันจะค่อยๆเปลี่ยน ผมไม่พูดละ ฟังเสียงเอาแล้วกัน ปวดขาแล้ว นะ ปวดขาแล้ว จะมองเห็นไหม การกรีดเมื่อสักครู่เนี่ยก็ถือว่ามันไม่กินเนื้อกระจกเท่าไหร่นะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อย่าใจร้อนครับค่อยๆเคาะไป จนรอยตัดเนี่ยมันเริ่มวิ่ง เนี่ยครับมันเริ่มวิ่งแล้วมันจะเสียงมันจะเปลี่ยน ใจเย็นๆครับ เคาะแล้วหมุนขวดไปด้วยครับหมุนขวดไปด้วย คือเรามองสายตาเรามองเส้นด้วย มันจะค่อยๆวิ่ง วิ่งตามเส้นที่เราตัดนั่นแหละครับ หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆอย่าย้ำจุดเดียว นะมันอาจจะ ทำให้ชิ้นงานเรา ล้าวไป โดนส่วนที่ ชิ้นงานที่เราต้องการได้ เนี่ยมันเริ่มร้าวไปแล้ว เนี่ย มันเริ่มร้าวเข้าไปข้างใน นะครับ ถ้าเคาะไม่ระวังนะมันเริ่มร้าวเข้าไปแล้ว เนี่ยบางทีงานเสียเลยนะครับแบบนี้ ต้องใจเย็นมากๆ นี่ครับหลุดแล้ว อ่ะ หลุดแล้ว นะครับงานอาจจะ ตอนหลุดใหม่ๆมันอาจจะยังไม่เรียบไม่เป๊ะออกมาตั้งแต่แรกนะแต่เราก็มาเก็บงานด้วยกระดาษทรายน้ำ เริ่มจากเบอร์หยาบๆหน่อย ไอจุดร้าวเมื่อสักครู่นิดเดียวนะ เราก็ขัดกระดาษทราย ลงไปให้มันต่ำลงไปแต่งานนี้ได้นะถือว่าผ่านแล้ว นะครับถือว่าผ่านใช้ได้ นะครับนิดเดียว ถูกระดาษทรายลงไปก็ ใช้ได้แล้วนะครับ ไอ้ที่ห่อไว้เมื่อกี้กระดาษรองไว้สติกเกอร์ยังอยู่นะ ไม่ขาดนะ แต่พอดีแท่นตัดผมมันมีรอยนะ พอหมุนขวดปุ๊บมันจะกินสติกเกอร์ตัวนี้เข้าไปด้วย ถ้าคนไม่ซีเรียสก็ลอกออกไปเลยครับถ้าไม่อยากให้มีนะ ก็จะเป็นแก้วใสๆไปเลย เอาโอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้วันนี้พามา ตัดขวดแก้วไว้ใช้งาน กินน้ำกินอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนขวดเหลี่ยมชนิดเหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมเลยนะ อัปเกรดจะต้องมาว่ากันอีกทีแท่นตัดมันจะเป็นแบบไหนนะ ขวดเหลี่ยมผมยังไม่เคยลอง เนี่ยอันนี้ขัดกระดาษทรายเก็บขอบเก็บอะไรก็ใช้การได้ขอบคุณที่ติดตามครับผม AJ Solar Cell ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ